กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะ Toyota Vigo Prerunner นะคะ รถกระบะปี 08 ตัวสูงนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่อง 3000 cc นะคะ ราคาเงินสดค่ะ 159,000 บาท เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี สีเต็ม คัสซีไม่ผุนะคะ แอร์เย็นค่ะ ภาษีพรบปี 67 นะคะ เอกสารมีครบทุกท่าน รถตามสภาพนะคะ เป็นรถยนต์มือสองนะคะ 159,000 บาท ขอราคานี้เลยนะคะ งดเจรจาต่อรองค่ะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านดูรถได้ที่จังหวัดอุดรธานี ถ้าท่านหาซื้อไปใช้นะคะ ก็สามารถต่อค่าน้ำมันกลับบ้านกันได้ แต่ราคาตัดพ่อค้าไม่มีนะคะ ขอราคานี้เลย สนใจเน้นโทรก่อนค่ะ ติดต่อโดยตรง เจรจาโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินได้ใส่ข้อมูลพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ